สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้า Dainose กันนะครับก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันเป็นยังไงก็ติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมในรับชมคลิปผมที่ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกก็ได้หน้าช่องครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Dainose เนี่ยนะครับก็เป็นโปเกมอนเหล็กนะฮะนี่เลยตัวนี้นะครับมันวิวัฒนาการมาจากเจ้าโนสพาร์ตตัวนี้นะครับผมอันนี้เรียก Dainose นะครับผมสำหรับ Dainose เนี่ยนะครับก็เป็นโปเกมอนนะครับ ในส่วนของโปเกมอนสาย ธาตุเหล็กนะครับ ประเภทเหล็กประเภทหินนะครับผมตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันเลยก็คือมีพลังป้องกันนะครับทั้งกายภาพและเวทค่อนข้างสูงนะครับผม โอเค เจ้า Dainose นะครับมีพลังอยู่ที่ 699 นะครับเป็นโปเกมอนธรรมดาที่พลังค่อนข้างสูงนะตีไป 700 เลยนะครับนี่ครับให้ดู stat ด้านในนะครับมีพลังป้องกันกายภาพและเวทสูงถึง 165 ด้วยกันนี่ยังไม่แฟดเลยนะถ้าแฟดนี่มันจะเก่งขึ้นอีก 20% นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะ ATK นะครับผม stat ก็เป็น balance ที่เหลือนะครับก็มีเลือดสูงระดับหนึ่งแต่ว่าถึกมากๆตัวนี้ โอเคเรามาดูกันในส่วนของนิสัยแล้วกันนะครับตัวนี้ครับนิสัยเนี่ยนะฮะก็ ให้เป็นในส่วนของลดพลังโจมตีเวทก็ได้นะครับลดพลังโจมตีเวท เพิ่มพลังป้องกันลดพลังโจมตีเวทเพิ่มพลังป้องกันอีกแบบหนึ่งที่เป็นกายภาพกับเวทอะเนาะหรือลดพลังป้องกันเพิ่ม speed ก็ได้หรือลดพลังป้องกัน ไม่ใช่ลดพลังโจมตีเวทเพิ่มพลังโจมตีกายภาพก็ได้นะครับผมตรงนี้ ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยของเจ้า Dainose นะครับผม ไม่ได้รีวิวโปเกมอนธรรมดามา สักพักแล้วนะครับมารีวิวกันบ้าง Dainose เนี่ยคุณสมบัติที่1เนาะก็ มีอยู่ด้วยกัน2อย่าง 3 อย่างนะแต่ว่าถ้าเน้นสาย damage หน่อยก็จะเป็นเจ้าฮิตตัวนี้นะครับหรือ Strength ตัวนี้ก็ได้แต่ถ้าเน้นสายถึกโล่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Rock Armor เพิ่มเกราะเลือดคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับก็ให้เป็นเจ้า Adaptability นะหรือจะเป็นพวก Competitive ก็ได้เมื่อตัวเองอยู่ในสถอยจะเพิ่มแรงตี 15% นะ สำหรับ Dainose นะครับผม เราไปลุยกันต่อนะครับ Dainose เนี่ยนะครับ จับชะตาโปเกมอนได้3ตัวนะครับเริ่มกันที่อิชิซุเตะให้เป็น speed นะครับแล้วก็ออมไนท์ออมสตาร์ตัวนี้นะให้เป็นเลือดนะแล้วก็เจ้าหัวโมงเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับไอ แลมพาดอสนะครับผมตัวนี้ให้เป็นโจมตีกายภาพเนาะก็สามารถจับกันได้เลยนะฮะในส่วนของอุปกรณ์อาวุธที่เราจะสวมใส่ให้มันเนี่ยนะครับถ้าธาตุเหล็กเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี้ใส่ได้นะครับหรือจะเป็นท่อนไม้ก็ได้นะครับธาตุหินอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถึกมากๆนะฮะ ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของค่าความสนิทก็สามารถอัพได้เท่ากับเลเวลเลย แล้วก็เลเวล 90 ก็ทำลายความผูกพันได้นะครับ จะเก่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู skill เลยนะครับ เริ่มที่ตัวเป็น Heavy นะ Heavy เนี่ยมันจะทำการเพิ่มเลือดอีก 5%นะครับเมื่อเดิมทีมันมีเลือดระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเข้าฉากต่อสู้มันก็จะอัพขึ้นอีก 5%นะครับ ก็เลือดเยอะถึกนะครับตัวนี้ ต่อไปครับ skill โจมตีท่าแรกก็เป็น Magnet Area นะครับ Magnet Area เนี่ยมาถึงเลยครับ เปิด buff หมู่เลยนะฮะ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ กายภาพและเวทเลย 30% เลยนะครับ ทั้งทีมด้วยนะ มาถึงเปิด skill Magnet Area ก่อนเลยนะครับ ถึกโคตรนะฮะ ต่อมาเป็น skill Block นะฮะ skill Block เนี่ยจะทำการสร้าง damage นะครับ เป็นท่าพลังจิตนะครับ แล้วก็ตนเองเนี่ยจะได้รับผลรวมแสงใน1 turn นะครับ damage 50 นะ skill Block แล้วก็มี skill ถัดไปเป็น skill Tackle นะครับ ก็เป็น skill โจมตีท่า normal นะ ก็คือพุ่งชน 70 แล้วก็ skill นี้ครับ skill Wide Area นะครับ skill Wide Area นะครับก็นะครับ skill นี้นะครับโจมตีใส่เป้าหมายแล้วก็ทีมของเราเนี่ยจะโดน damage เบาลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย skill ที่ช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยก็จะมี skill Magnet ถูกไหมครับเพิ่มพลังป้องกันถูกไหมแล้วก็ในตัวมันเองได้เลือดด้วยนะฮะแล้วก็ skill นี้พอออก ultimate ปุ๊บเนี่ยทั้งทีมนะครับจะโดนเบาลงอีก 20% ถือว่าดีมากๆ ได้โจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน ผมว่าเป็นตัวนี้เป็นสายแท้งนะเป็นสายแท้งที่เป็นตัวบรรดาที่ สมมติใครยังไม่มีโปเกมอนแท้งที่เป็นเทพๆสามารถเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับ skill ยีนเนี่ยนะครับก็คือ damage นะครับได้รับ damage นะครับเบาลงอีก 10%แบบถาวรเลยนะ ไม่ต้องสนใจเงื่อนไขอะไรต่างๆ เพียงแค่คุณอัพเยียมหน้าให้เต็มแค่นี้เองนะฮะ ในส่วนต่อไปเป็น skill ลึกลับก็เปิดให้ครบ 8 ช่องก่อนนะครับ แล้วก็ยัดนะครับพวกโลมาตะนะครับต้านทานลดพลังโจมตีอีก 12% เนี่ยเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มเลือดเนี่ยได้นะครับที่เหมาะกับโน้ตพาร์นะ ไอ้ที่บอกกับไดโนสนะครับเพิ่มพลังโจมตี speed เด้งเลือดเนี่ยสามารถทำได้เช่นกันเนาะ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็แน่นอนนะ ก็ให้ใส่พวกประดับที่เป็นสีทองอย่างที่ผมบอกก่อนแบบนี้ยกอย่างเช่นใส่ Star Tier Level 4 นะก็ถ้าเกิดใส่ครบ 3 ชิ้นเนี่ยจะได้พลังโจมตี 12% speed 12% เลือด 12% แล้วก็ด้านในเนี่ยก็สามารถฝังพวกอัญมณีเพชรได้นะครับตรงนี้ ก็เพิ่มพลังอีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำเซตดีๆหน่อยนะ ก็สามารถใส่ได้นะครับแต่ว่า เจ้าตัวไดโนสเนี่ยมันไม่ใช่ตัว late game หรอกมันเป็นตัวต้นเกมเหมือนกลางเกมที่เล่นได้ถ้าเกิดใครยังไม่มีตัว buff ธาตุไม่ตัว buff ธาตุตัวแท้งที่ดีนะครับ ถ้าประดับดีๆหน่อยนะก็เป็นพวกประดับเซตที่เป็นพวก ที่เพิ่มความเหนียวนะครับผมให้ดู เนี่ยอันนี้เราเพิ่มความเหนียวนี่ก็ได้นะ Eternal ก็ได้นะครับถึกๆหน่อยนะครับผม ต่อมาบวกก็เยอะเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มีร่าง Master หรอกแต่ว่าไม่ได้มี Mega ด้วยแต่ว่า บวกก็เยอะนะครับมันจะให้ stat ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราไป รับชมนะครับ skill นะครับของน้องไดโนสกันหน่อยหนึ่งนะ ดูที่ว่าไดโนสเขาออก skill ยังไงนะครับนี่เท่ๆเลยนะครับถึกนะเป็นตัวแทงนะ ตัวแทงนะครับตัวแทงธรรมดาที่ถึกนะครับ พลัง1ล้านกว่านะฮะก็ไปดูที่1ล้านกว่านี่ผมไม่อัพเลยนะ ก็ลองสู้ดูเฉยๆ ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวลอง test skill หน่อยหนึ่ง ผมจะดูว่ามันถึกขึ้นไหมนะฮะ ให้ดู skill เฉยๆเนาะ นี่ Dainose นะครับ เปิด buff ก่อนเลย โอเคไหม แล้วก็ skill นี้ครับ skill block นะฮะ ตุบอู้แรงอยู่นะ อาจจะเริ่มเพราะว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามมันไม่ค่อยเก่ง ultimate เป็น Wide Area นะครับ มันจะแยกร่างแล้วก็โจมตีเป้าหมาย ใช้ได้นะ skill สวยดี แต่ว่าแน่นอนอะคือความถึกของมันอะเยอะ เห็นดูดิ นี่เลเวล 41 นะ แล้วก็ skill level 1นะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลย อุปกรณ์ประดับอะไรไม่ได้ใส่อะไรเลย มาแบบล้นๆเลยนะฮะ ดูดิ พลังแม่งเริ่มต้นเป็นแสนอะโจมตีเถื่อนเกิน พลังป้องกันนี่ก็ 6-7 หมื่นนะฮะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เวลาเราเล่นจัดทีมเนี่ยนะฮะ เวลาเล่นจัดทีมเนี่ยนะครับ คือมันไม่จำเป็นต้อง ธาตุใดธาตุหนึ่งก็ได้นะครับ มันเป็นตัวเล่นต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ แต่ถ้าเราจะไปยืนกับทีมหินก็ได้นะ ทีมหินก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมีพวกตัวอย่างเงี้ยก็ได้นะอาซิอุสธาตุหินมันก็เปิด buff ได้ถูกไหมอาซิอุสธาตุหินก็เปรียบเสมือนกับตัว เขาเรียกว่าอะไรตัว buff ธาตุตัวหนึ่งนะฮะ หรือจะเล่นเป็นบันกีรัตก็ได้นะครับ ถ้ามีตัว buff ธาตุหินก็จะเป็นพวกซุนเดะ อะไรอย่างเงี้ยซุนเดะซุนเดะ ก็เป็นตัว buff ธาตุหินได้นะครับ เล่นเป็นธาตุหินก็ดีเหมือนกันนะ อย่างเงี้ยต้องมีอยู่แล้วถึกมากๆนะฮะ บันกีรัตก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยได้นะครับ โนสพาร์ทนี่คือตัวยืนอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เป็นพวกเดนซี่ก็ยืนกันได้นะ เดนซี่ยืนได้นะครับเนี่ยซุนเดะคือตัว buff ธาตุเลยนะครับผม โอเค ก็ลองมาเล่นดูได้นะสำหรับเจ้า Dainose โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ